โอ้ก็ต้องสวัสดีตอนทุ่มครึ่งที่โรมาเนียนะครับ ไม่รู้ที่ประเทศไทย เอฟ ซี คงหลับได้หลายตื่นแล้วนะครับแต่ว่าที่โรมาเนียตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ สมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยจะพามาชมการแข่งขัน กีฬาเทคบอลประเภทคู่ชายรอบรองชนะเลิศ ในรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่โรมาเนียนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองกูเซเยส ประเทศโรมาเนีย เริ่มทำการแข่งขันประเภทคู่ชายรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบราซิลนะครับ โอ้เปิดหัวมาก็ทีมชาติไทยได้แต้มไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ เกมเสิร์ฟชุดแรกเป็นของทีมชาติไทยสรศักดิ์ เทาศิริ โหจีไปที่เท้าซ้ายเขา โอ้โหบราซิลลูกนี้พยายามจะ กดลูกลงโต๊ะแต่ว่าลูกไม่ผ่านเน็ตนะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์ เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับถ้าชนะในแมตช์นี้จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดนะครับ สำหรับทีมชาติไทย ในปีนี้นะครับก็ ถือว่ายังทำผลงานได้ดีอยู่นะครับประเภทเดี่ยวชายก็ อุเทนกู้เขียวหรือว่าอาร์ตท่าเรือก็ได้อันดับสามไปในประเภทเดี่ยวชายนะครับ สำหรับเดี่ยวหญิง จุฑาทิพย์กันทธงก็ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดนะครับ และประเภทคู่หญิงจุฑาทิพย์กันทธงจับคู่กับสุภาวดีวงศ์คำจันทร์ก็เข้าชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดเหมือนกันครับสำหรับเดี่ยวหญิงและคู่หญิงสำหรับคู่ผสมพรุ่งนี้จะเริ่มทำการแข่งขัน เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง ที่โรมาเนียนะครับแล้วก็น่าจะเป็น สี่โมงเย็นที่ประเทศไทยนะครับก็สำหรับคู่ผสมก็ลองติดตามชมและเชียร์ในวันพรุ่งนี้นะครับ โอ้ กลับมาที่ในสนามตอนนี้ทีมบราซิลได้เสิร์ฟโอ้โหลงปลายโต๊ะแล้วถูกเท้าเป็นแต้มแต้มตามมาอยู่ที่สองต่อสาม บราซิลนะครับโอ้โหลูกแรกลูกนี้เสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตลูกที่สองต้องเสิร์ฟด้วยลูกหัวนะครับ เป็นโอกาสของทีมชาติไทยที่จะล็อกลูกนี้ลูกเสิร์ฟด้วยลูกหัวไม่น่าจะยากกว่าลูกเท้าลูกนี้เป็น foot fault นะครับเป็น double fault เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสี่ต่อสองยังเป็นเกมเสิร์ฟของบราซิลนะครับตอนนี้ ลูกแรกบราซิลใช้เท้าลูกนี้ลูกแรกเสิร์ฟไม่ดีนะครับ ลูกที่สองแก้ไขด้วยลูกหัวเหมือนเดิมนะครับสองต่อสี่ จีรติจเลียเปิดซ้ายชงขวาโอ้สรสะเถาศิริลูกนี้ โอ้เตะข้ามป้าย ขึ้นอัฒจันทร์เลยนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นห้าต่อสอง เกมเสิร์ฟแต้มสุดท้ายของชุดนี้ของบราซิล สองต่อห้า ทีมชาติไทยจะได้ล็อกลูกนี้ เสิร์ฟมาลูกแรกเสิร์ฟยังไม่ดีนะครับ ลูกที่สองต้องเสิร์ฟด้วยลูกหัวก็ดูว่า เราจะล็อกได้หรือเปล่าครับเปิดซ้ายชงขวาลูกนี้สรศักดิ์ เทาศิริโอ้โห ข้ามป้าย ขึ้นบนอัฒจันทร์เลยนะครับขึ้นนำเป็นหกต่อสอง ก็ถือว่าเป็นอาวุธหนักของทีมชาติไทยนะครับสำหรับ การกระโดดฟาดของเรานะครับถ้า ถือว่าถ้าแม่นโต๊ะก็มีโอกาสได้แต้มสูงนะครับ ครบสี่คะแนนกลับมาอยู่ที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟโดยจีรติจันเลียง โมบราซิลพยายามจะแก้ไข จนหยอดแต่ว่าไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มทีมชาติขึ้นนำห่างเป็นเจ็ดต่อสอง จีรติจันเลียงหรือว่าตุ้มกระนวลนะครับแต่เป็นคนอำเภอกุแก้วจังหวัดอุดรธานี ก็ถือว่าเป็น น้องเล็กสุดในทีมชาติไทยที่มาทำการแข่งขันใน ปีนี้นะครับ แปดต่อสองหัวลูกแรกเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตนะครับ ลูกที่สองจีรติจันเลียงจะ ใช้การเสิร์ฟด้วยลูกหัวนะครับ โอ้เป็น double fault นะครับไม่ลงโต๊ะครับเป็นแต้มของทีมชาติบราซิลตามมาอยู่ที่สามต่อแปดอย่างเป็นเกมเสิร์ฟของจีรติจันเลียง ลูกนี้เสิร์ฟดีบราซิลพยายามจะชงเพื่อที่จะตีหัวซึ่งเป็นลูกถนัดของเขาแต่ว่าเป็นลูก ล้ำแดนไปแล้วนะครับเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นเก้าต่อสามกลับไปที่บราซิลจะได้เสิร์ฟแต้มตามอยู่ที่สามต่อเก้า โอ้เสิร์ฟลูกแรกก็ยังไม่ดีนะครับสำหรับ นักกีฬาบราซิลอีกคนหนึ่งลูกสองเสิร์ฟด้วยลูกหัวเป็นโอกาสของจีรติจันเลียงยืนเตะแล้วก็โอ้โห ลูกนี้ทั้งแน่นและแม่นโต๊ะนะครับข้ามป้ายขึ้นบนพระจันทร์เหมือนเดิมนะครับ สิบต่อสามเป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับบราซิลนะครับถ้าชนะแมตช์นี้จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขัน บราซิลจะเป็นเป็นบายเสิร์ฟ โอ้เป็น double fault นะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสิบเอ็ดต่อสาม ยังเป็นเกมเสิร์ฟของบราซิลโอ้โหลูกแรกไปไหนยังไม่ลงโต๊ะนะครับ ลูกที่สองแก้ไขด้วยลูกหัวเหมือนเดิมนะครับสำหรับบราซิล แต้มตามทีมชาติไทยอยู่ที่สามต่อสิบเอ็ด โอ้โหเป็น double fault แล้วครับเป็นแต้มได้แต้มง่ายๆจากการเสิร์ฟเสียของบราซิลจบการแข่งขันในเซตที่หนึ่งทีมชาติไทยชนะไปสิบสองต่อสาม โอ้ถือว่า ใช้เวลาไปประมาณเจ็ดนาทีนะครับ ชนะในเซตที่หนึ่งไปก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเบรกนะครับ ระหว่างเซตนะครับหนึ่งนาทีนะครับกติกาเทคบอลกำหนดไว้ว่า ช่วงพักระหว่างเซตก็จะเป็นหนึ่งนาทีการขอเวลานอกจะได้ขอทีมละหนึ่งครั้งต่อแมตช์ก็ได้แค่หนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับ สำหรับวันที่เจ็ด ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันที่กูเซเยสประเทศโรมาเนียนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใดก็ ลองติดตามชมและเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้ด้วยนะครับ หมดเวลาช่วงระหว่างพัก จะเริ่ม ในเซตที่สองครับ โอ้คู่สำหรับคู่รอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งก็เป็นเซอร์เบียพบกับฮังการีนะครับในเซตที่หนึ่งเซอร์เบียก็ชนะฮังการีไปสิบสองต่อสี่ ก็ถ้าใครชนะก็จะต้องไปพบกันในรอบชิงชนะเลิศวันที่เจ็ดนะครับ เริ่มในเซตที่สอง ทีมบราซิลจะได้เสิร์ฟก่อน เนื่องจากว่าเซตที่หนึ่งทีมชาติไทยเสิร์ฟก่อนนะครับเซตที่สองก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟด้วยเท้ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับเสิร์ฟเสีย แก้ไขด้วยลูกหัวเสิร์ฟลูกที่สองสรศักดิ์ เทาศิริเปิดขวาแล้วก็ชงซ้าย ตุ้มกระนวลโอ้โหแต่ไม่ผ่านอกของบราซิลอก เปิดแล้วก็อกชง จบที่สรศักดิ์ เทาศิรินะครับ ดาบแรก เท้าขวาไม่ตายมาจบที่ ดาบสองเท้าซ้าย ศรีสะเกษนะครับสรศักดิ์ เทาศิริ เป็นนักกีฬาจากสโมสรกองทัพบกนะครับสำหรับสรศักดิ์ เทาศิริ ทีมชาติไทยขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะยังเป็นเกมเสิร์ฟของบราซิลโอ้ลูกแรกเสิร์ฟไม่ดีเสิร์ฟลูกที่สองต้องเสิร์ฟด้วยลูกหัว เปิดขวาแล้วก็ชงซ้ายลูกนี้ปาด ยังกลับขึ้นมาได้สำหรับบราซิล โอ้หยอดด้วยลูกอก จบที่ ซ้ายศรีสะเกษแล้วโอ้โห ลูกนี้ค่อนข้างที่จะยากนะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์ เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะครับเซตที่หนึ่งทีมชาติไทยชนะไปก่อนสิบสองต่อสาม เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศในปีนี้นะครับถ้าชนะจะได้เข้าชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดครับ โอ้บราซิลเสิร์ฟเท้าถือว่ายังทำผลงานลูกเสิร์ฟแรกยังไม่ค่อยดีนะครับต้องแก้ไขด้วยลูกเสิร์ฟลูกที่สอง ก็จะเป็นลูกหัว เปิดขวาชงซ้ายโอ้ต้มกระนวลลูกนี้โอ้ยืนเตะ ถือว่าเป็นนักกีฬาเทคบอลคนหนึ่งที่ยืนเตะ ลงโต๊ะแล้วค่อนข้างที่จะมีพลังครับสำหรับจีรติจันเลียง เป็นนักกีฬา จากอุดรธานีนะครับอำเภอกุแก้วนะครับ เปิดขวาชงซ้ายอีกแล้วนะครับลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ชงล้นนิดหนึ่งครับผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกล้ำแดนนะครับ เป็นแต้มของบราซิลตามมาอยู่ที่หนึ่งต่อสามครบสี่คะแนนกลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟโดยจีรติจันเลียงเอ่อสรศักดิ์เทาศิรินะครับ ลูกที่สองแก้ไขด้วยลูกหัว บราซิลก็มีเหมือนกันนะครับลูกนี้ เป็นแต้มของบราซิลตามมาอยู่ที่สองต่อสามยังเป็นเกมเสิร์ฟของทีมชาติไทยอยู่เสิร์ฟโดยสรศักดิ์เทาศิริ ลูกนี้เสิร์ฟดี โอ้เป็นแต้มขึ้นนำเป็นสี่ต่อสอง โอ้ถือว่าเกมเสิร์ฟทำลายจังหวะการเล่นของบราซิลได้เยอะมากนะสำหรับลูกเสิร์ฟเท้าของทีมชาติไทย โอ้ยังเปิด ข้ามไป ในแดนของนี่พยายามจะล้วงเข้ามาเล่นนะแต่ว่าไปไม่ถึงลูกนะครับห้าต่อสอง อ๋อยังเป็นเอ็ดบอลนะครับถ้าเอ็ดบอล ลูก แรกด้วยเท้ายังสามารถเสิร์ฟเป็นเท้าได้อยู่นะเป็นเสิร์ฟใหม่ของครั้งที่หนึ่ง โอ้ลูกนี้เสิร์ฟหลอกลง เท้าขวาเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นหกต่อสอง ครบสี่คะแนนกลับมาที่ทีมชาติบราซิลจะได้เสิร์ฟ หก สองต่อหก โอ้โหลูกแรกเสิร์ฟไม่ดีลูกสองเสิร์ฟด้วยหัวโอ้เป็นโอกาสของทีมชาติไทยที่จะได้ล็อกแล้วนะครับเปิดซ้ายแล้วก็ชงด้วยขวา โอ้ลูกนี้ ขึ้นอัฒจันทร์อีกแล้วนะครับไม่ต้องสืบเลยนะครับว่า ลูกไปไหนนะครับไม่ต้อง ต้องเด็กเก็บบอลต้องตามไปเก็บที่ บนอัฒจันทร์ตอนนี้โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีสรศักดิ์เทาศิริ ลูกนี้แตะหยอดโอ้แต่ว่าบราซิลยังเก็บขึ้นมาได้ จีรติจะเลียงลูกนี้โอ้โหลูกสองสรศักดิ์เทาศิริชงล้นนะครับ ลูกที่สามจะเล่นลูกล้ำแดนไม่ได้นะครับแต่ว่าในกรณีลูกที่สองล้ำแดนมาแล้วเราสามารถดึงกลับไปเล่นในลูกที่สามในแดนของเราได้นะครับสำหรับกีฬาเทคบอล โหจบที่ เท้าซ้าย ของสรศักดิ์ เทาศิริขึ้นนำต่อเป็นแปดต่อสาม เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับ ประเภทคู่ชายถ้าชนะ ในเซตนี้เราก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดนะครับ โอ้เตะหายค่อนข้างที่จะแม่นโต๊ะนะครับสำหรับสรศักดิ์ เทาศิริตอนนี้แต้ม ขึ้นนำถึงเก้าต่อสามเป็นการแข่งขันในเซตที่สองเซตที่หนึ่งเราชนะไปก่อนสิบสองต่อสาม บราซิลยังเปิดขึ้นมาพยายามจะเล่นเจ้าโหซ้ายบราซิลก็ทำงานเหมือนกัน ทำแต้มตามมาอยู่ที่สี่ต่อเก้า จีรติจะเลี้ยงลูกนี้เสิร์ฟมาที่จี้ที่เท้าซ้ายเปิดขึ้นมา โอ้บราซิลลูกนี้เล่นลูก เบาๆนะครับเป็นแต้มตามมาอยู่ที่ห้าต่อเก้า จีรติจะเลี้ยงยังจะได้เสิร์ฟ จี้มาที่บราซิลเปิดขึ้นมา ลูกนี้เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสิบต่อห้า พยายามเล่นลูกหัวแต่ว่าลูก เป็นลูกสายบอลนะครับผู้ตัดสินบอก อ๋อ สำหรับอีกหนึ่งคู่ในเซตที่สองเซอร์เบียก็ยังนำฮังการีอยู่เก้าต่อห้าเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสสูงที่จะ เข้า ถ้าทั้งสองทีมชนะก็ไปเจอกันในรอบชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดนะครับ แก้ไขด้วยลูกเท้าขวากลับมาบราซิล เล่นลูกหัว เล่นลูกเข่ากลับมาบราซิลชงด้วยอกโอ้โห แล้วก็ตบด้วยเท้าขวา ทำแต้มตามมาอยู่ที่หกต่อสิบ เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะที่กำลังชมอยู่นี้นะครับรอบรองชนะเลิศ เทคบอลชิงแชมป์โลกที่โรมาเนียนะครับเราแข่งที่เมืองกูเซเยสนะครับ หก ต่อสิบบราซิลเสิร์ฟ โหลูกนี้เสิร์ฟดีเปิดขวาชงด้วยซ้ายจีรันติจันเลียงลูกนี้โฮเตะถูกหัวเน็ตแล้วก็ไม่ลงโต๊ะนะครับเป็นแต้มของบราซิลตามมาอยู่ที่เจ็ดต่อสิบ ทีมชาติไทยชิงขอเวลานอก เนื่องจากว่าทีม บราซิลกำลังทำแต้มตามมาอยู่ที่เจ็ดต่อสิบนะครับ ก็ถือว่า เบรก เกมของบราซิลที่ทำแต้มไหลมาอยู่ที่เจ็ดต่อสิบ สำหรับในเซตที่หนึ่งเราชนะไปก่อน สิบสองต่อสาม ที่กำลังชมอยู่นี้เป็นการแข่งขันในเซตที่สองรอบรองชนะเลิศ โอ้สำหรับอีกหนึ่งคู่เซอร์เบียนำทีมชาติฮังการีอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อเจ็ด เป็นการแข่งขันในเซตที่สองเหมือนกันนะครับเซตแรก เซอร์เบียก็ชนะไปก่อนนะเซตที่สองตอนนี้เซอร์เบียนำอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อเจ็ด โอ้ก็ถือว่าเซอร์เบียชนะทีมฮังการีนะครับในอีกในสนามที่หนึ่งนะครับทำให้เซอร์เบียได้เข้าไปรอ ชิงชนะเลิศประเภท คู่ชายในวันที่เจ็ดแล้วนะครับสำหรับฮังการีซึ่งเป็นคู่ เบอร์หนึ่งของโลก ซึ่งนำทีมโดยบันยิกกับคาสนะครับก็แพ้ไปแล้วก็ได้อันดับสามไปในปีนี้นะครับ กลับมาอยู่ที่สนามของเรายังไม่จบนะครับตอนนี้สนามเรายังไม่จบบราซิล เป็นฝ่ายเสิร์ฟแต้มตามอยู่ที่เจ็ดต่อสิบ โอ้โหเสิร์ฟลูกแรกไม่ดีนะครับโอ้โหลูกสองโอ้มีโอกาสที่เราจะล็อกได้ต้องเสิร์ฟด้วยลูกหัวบราซิล สรศักดิ์ เทาศิริเปิดขวาแล้วก็ชงด้วยซ้าย จีรติจันเลียงลูกนี้ ไม่มีปัญหาสำหรับแต้มนี้ทีมชาติไทยขึ้นแท่นเป็นสิบเอ็ดต่อเจ็ด เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะเซตที่หนึ่ง เราชนะไปก่อน สิบสองต่อสาม เซตนี้เรานำอยู่ที่สิบเอ็ดต่อเจ็ดขออีกหนึ่งแต้มเพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่เจ็ดนะครับ บราซิลเสิร์ฟเจ็ดต่อสิบเอ็ดลูกแรกเสิร์ฟไม่ดีเอาละครับลูกที่สองต้องเสิร์ฟแก้ด้วยหัว เป็นโอกาส ของทีมชาติไทยที่จะ ปิดแมตช์นี้นะครับ โอ้โหเป็นเสิร์ฟเอ็ดบอลนะครับได้เสิร์ฟใหม่ ก็ต้องเป็นลูกหัวเหมือนเดิมนะครับ เปิดขวาชงด้วยซ้ายจิรติจันเลียงปาดลงปลายโต๊ะเป็นแต้มของทีมชาติไทยชนะไปสิบสองต่อเจ็ด สรุปผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะไปสองต่อศูนย์เซตได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกับประเทศ เซอร์เบียในวันที่เจ็ดนะครับก็สำหรับแมตช์นี้ต้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ ฝากติดตามชมและเชียร์ นักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยในวันที่เจ็ดนะครับก็ถือว่า เราเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปแล้ว เป็นรายการที่สามนะครับสำหรับ